Action Figure ขนาด 1:6 ก็มีหลากหลายราคามากมายนะครับ ราคาแพงๆเลยเนี่ยก็จะเป็นพวก Hot Toy อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาดู figure ขนาด 1:6 ที่ราคาถูกที่สุดเลยนะครับ เป็น figure 1:6 เป็น Action Figure รูปแบบของทหารนะครับ มีชุดผ้าอาวุธมาให้ด้วย ในราคาเพียงไม่เกิน 400 บาทนะครับ คุณภาพจะเป็นยังไง อุปกรณ์ที่แถมมามีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับ พบกับผมผ่องธันวัฒน์พงษ์คณะเจริญกับ PGS OON Channel ของเราทำรีวิวสินค้าเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ แต่วันนี้มาพิเศษนิดนึงนะครับ เป็นของเล่นนะครับ เป็น Action Figure ขนาด 1/6 นั่นเองนะครับ ถ้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีก็ฝาก Subscribe กันไว้ได้เลยเช่นเคยนะครับ โอเค Action Figure ตัวนี้นะครับก็บอกไว้ก่อนว่าผมสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 369 บาท ถ้าเกิดท่านใดสนใจสั่งซื้อก็เข้าไปเช็คราคาล่าสุดได้ที่ลิงก์ใน description ด้านล่างนะครับ ร้านอยู่ที่ต่างประเทศนะ ใช้เวลาส่งมาประมาณ 10 วันนะครับ การห่อเนี่ยเขาก็ห่อมาเป็น bubble เฉยๆนะ ตัวกล่องด้านในก็น่าจะมีการยุบพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวสินค้าด้านในนะครับว่ายังดีอยู่หรือเปล่านะ Special Soldier นี่นะครับกล่องค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวกล่องก็อย่างที่คาดไว้นะฮะมันก็มีบุบเบิบกันบ้างครับ แต่ตัวสินค้าด้านในก็ดูจะไม่บุบสลายเท่าไหร่นะก็เป็นข้อเสียของการสั่งสินค้ามาจากเมืองจีนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับขั้นแรกเนาะเปิดออกมาก็จะมีเป็นชุดสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์เครื่องแต่งตัวนะฮะ วัสดุส่วนหัวเป็นยาง พวกมืออะไรเนี่ยก็เป็นยางอ่อนๆนะ มีการขยับได้นิดๆนะครับ ชุดผ้าที่ให้มาก็ดูดีทีเดียวนะฮะ สามารถถอดออกได้ด้วยนะครับ เป็นระบบตีนตุ๊กแกนะฮะ ส่วนหัวเนี่ยก็น่าจะเอามาเปลี่ยนกับหัวอื่นได้ด้วยนะครับ ส่วนที่เป็นยางนิ่มๆเลยก็คือตัวหัวเนี่ยนะครับ ส่วนข้อต่อต่างๆก็ดูโอเคนะครับ เป็นระบบแบบไขน็อตนะ ตัวปืน ตัวนี้ ตัวรองเท้าก็เป็นยางนะครับ คือถอดรองเท้าได้ ก็จะมีเท้าจริงอยู่ด้านในอีกทีหนึ่ง เป็นแบบนี้นะฮะ ในส่วนของ การยืน ก็สามารถที่จะยืนได้ด้วยตัวเองนะครับ เราต้องปรับ balance นิดนึงแต่ตัวข้อเนี่ยมันก็จะมีความหลวมๆอ่อนๆนิดนึงแต่ว่าเราสามารถที่จะ เปิดออกมาแล้วขันน็อต เพิ่มได้นะครับชุดผ้าดีมากๆเลยนะครับถ้าเกิดมี hottoy เนี่ยซื้อมาเอาแค่ชุดก็คุ้มแล้วนะครับถัดมาเรามาดูกันที่อุปกรณ์ที่แถมมาข้างในกัน ก็เป็น ชุด ป้องกันนะครับมีป้องกันข้อศอก ก็มีหมวกตัวปืน ชุดมือที่แถมมาจะมีแค่2คู่นะฮะ จะเป็นมือแบบ มือแบธรรมดาแบบนี้ แล้วก็มือ ที่เป็นถุงมือเนาะ ที่เหลือก็จะเป็นอาวุธนะครับ ปืนเล็ก มีปืน อูซี่ มีที่เก็บมีซองปืนเนาะเข็มขัด ระเบิดอันเล็กกระติกน้ำนะ วิทยุ แล้วก็มีดเนาะหมดแล้วนะครับในพวกอุปกรณ์พวกนี้นะก็จะไม่มีการทำสีมาให้นะครับเหมือนปั๊มพลาสติกแล้วก็แกะออกมาเลยนะครับพวกมือพวกนี้นะครับก็จะไม่มีการทำสีนะครับก็คือเหมือนยางปั๊มออกมาแล้วก็แกะออกมาใส่เลยเนาะ ข้อต่อก็หมุนได้รอบทิศนะ จุดขยับนะฮะ ตัว ขา ตัวด้านหน้าหลัง หัวเข่าเท้ามือ ตัวหัว ก็ขยับได้รอบแล้วก็ที่ ส่วนตรงเอวเนี่ยก็จะมีข้อต่อด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใส่อุปกรณ์เครื่องมือให้ครบแล้วก็ลองจัดท่าทางเท่ๆกันดู นี่นะครับลองใส่พวกเครื่องป้องกันแล้วก็ลองจัดท่าถือปืนใส่หมวก ก็ดูดีทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ก็สามารถเซตท่านั่ง ได้นะฮะ พวกระบบข้อต่อมือ ก็สามารถดึงออกแล้วก็ เปลี่ยนด้วยการเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เจ้า figure ตัวนี้หลังจากที่ได้ลองต่อลองเล่นดูสักพักหนึ่งนะครับ ก็ตัวข้อต่อเนี่ยโอเคดีมากนะฮะ ถึงแม้ว่าพวกมือผิวหนังต่างๆเนี่ยจะไม่ได้ทำสีมาเนาะถ้าเกิดอยากต้องการความสมจริงก็อาจจะต้องเอามาทำสีเพิ่มนะครับตัวหัวเนี่ยทำสีมา ก็ดูหลอกๆหน่อยนึงนะครับจะสังเกตเห็น แต่ว่าตัวนี้เราก็สามารถทำสีเพิ่มหรือว่าใช้หัว Hot Toy หัวที่เขา custom ซื้อมาใส่เพิ่มได้นะฮะ ข้อดีที่เห็นชัดๆเลยก็คือตัวชุดนะครับตัวชุดเนี่ยงานดีมากๆนะครับการเย็บ ตัวผ้าแล้วก็ตะเข็บต่างๆเนี่ยดูดีแล้วก็ดูสมจริงมากเลยนะฮะถ้าเกิด มีเป็น Hot Toy หรือว่าตัวอื่นๆอยากจะลองเปลี่ยนชุดก็ซื้อตัวนี้มาเอาแค่ชุดก็ยังโอเคเลยทีเดียวนะครับเจ้า figure 1:6 ตัวนี้ก็ถ้าท่านใดชมแล้วสนใจสั่งซื้อกันก็สามารถลงไปสั่งซื้อกันได้ที่ Shopee นะครับที่ลิงก์ใน description ด้านล่าง